หนึ่งที่เราจะได้มีกิจกรรมร่วมกัน
สังกัดสังฆมณฑลจันทบุรี ได้รับความร่วมมือเป็นอย่าง
ลำดับต่อไป
ซีวิโอสิริพงศ์ ท่านนายอำเภอศรีราชา และคณะกรรมการจัดงาน
ทั่วทองไม่ ลำลา ต้องสู้ พระองค์ เกิดในนี้ปรบมือค่ะ
เกิดอาเพศแก่บ้านเมืองแม่
ท้าวสามโมลีธิดา
ไม่ใช่
จนก็ยังไม่เตรียมตัวอีก สักราว
การแสดงหลาย ๆ ชุด ที่ของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตชั่วร้ายเถิดอาเมน พระเจ้าสถิตกับ ประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
หรือข้างหลังหรือข้างๆไกลๆเนี่ยทั้งเนี้ยเดี๋ยวพี่ครูฝึกนะ รอบ แต่ว่าตอนเนี้ย อันไหนแรงกว่ากัน
นักเรียนดีใจมากเมตรแล้วนะครับ10 กว่าเมตรประมาณ ไปยาวเลย ครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยทีมครับ
กลับเถอะ ความกลัวมาก นะครับก็เลยไม่ดูอยู่หลังทนร้อนตั้งนานทนร้อนแดด หมดกัน หมดกัน
ลุกเลยอ้อมไปด้านหลังของ สภาพมันเก่าเถอะแต่ราคามันก็ยังเรียนมันเห็นแขวนอยู่ฉันมากดเล่นได้